Mangli Channel ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ
วันนี้ก็เช้าวันใหม่แล้วนะคะลี่จะเอาของที่ลี่ซื้อในเซเว่นอเมริกามารีวิวให้ดูนะคะว่า 4 ของที่ลี่สุ่มมาอย่างมั่วๆในเซเว่นเนี่ยคือมันรสชาติเป็นยังไงแล้วมันคุ้มค่าไหมแล้วมันราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ มาดูกัน สิ่งแรกเลยนะคะที่ลี่ซื้อมานะคะคือตัวน้ำ Orange Mango Flavor ค่ะ มันคือน้ำส้มมะม่วง ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะคะตัวอ่านผิดนะคะ ตัวขวดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 2.49 ดอลค่ะ 2.49 ดอลลี่จะบอกว่าน้ำเปล่าเนี่ยแพงกว่าน้ำแบบนี้อีกนะ เพราะงั้นก็กินน้ำพวกนี้แทนน้ำเปล่าไปแล้วกันนะคะ โอเค เปิดฝา กินแล้วนะคะ อร่อย คุ้ม คุ้มแหละ เพราะว่ามันกินได้ค่ะ อร่อยนะคะ ก็เหมือนเป็นน้ำแร่ธรรมชาตินิดนึงอะ feel เหมือนเรากินผง น้ำแร่เหรอ ไม่รู้ ผงน้ำแร่อะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละ ก็เป็นรส หวานๆนะคะ อร่อยค่ะ อันนี้อร่อย ของต่อมาที่ลี่จะรีวิวนะคะ คือขนมปังอันนี้ค่ะ ที่ลี่ซื้อขนมปังมา เพราะว่าลี่แบบว่าเซเว่นมันไม่มีข้าวนะคะ ลี่ก็เลยซื้อขนมปังมาแบบบางทีเราอาจจะทำเหมือนเป็นแฮมเบอร์เกอร์ เพราะว่าเราเอาตัว กะเพราไก่มานะคะ ก็เผื่อแบบเอามาซ้อนทับเหมือนกินเป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ย ก็จะมาลองดูนะคะว่าตัวนี้ได้หรือเปล่า มองภายนอกคือมันเหมือนจะเป็น ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์นะ ราคาตัวนี้นะคะ ยี่ห้อเซมิต้านะคะ เซมิต้าตัวนี้ 2.29 ดอลค่ะ เปิดให้ดูเลย ชิมนะคะ เอ้ย เนื้อออกง่ายนะคะ อร่อย โอ้ย เฮ้ย มันเหมือนมีส่วนผสมของอะไรด้วยอะ อร่อย มันเป็นขนมปังหวานๆนะคะทุกคน feel เหมือนกินไอ้ร้านที่ประเทศไทยอะ เหมือนร้านในประเทศไทยเลยอะ ที่มันเป็นขนมปังผสม เนื้อมันหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะคะ แต่คือมันอร่อยแล้วก็หวานนะ เอาแล้วไง กินกับไอ้นี่ไม่ได้ แต่กินเปล่าๆน่าจะได้ ต่อมานะคะ อันนี้ค่ะ ชื่อว่ามินิแมนเทสคาดัส เอาเป็นว่ากินเป็นก็แล้วกัน <laughs> ตัวนี้นะคะ ราคา 2.59 ดอลค่ะ แพงกว่าตัวเซมิต้ามา 0.10 ดอลก็คือ 10 อะไรนะ อ่ะ 0.10 ดอลแล้วกัน อ่ะ ตัวนี้นะคะ ยี่ห้อบิมโบ อ่ะ ลองชิมดูค่ะ มันบอกว่าเป็นวานิลามินิมัฟฟินนะคะลี่เห็นเป็นแบบว่ามัฟฟิน เอ้ย หรือว่าบางทีมันจะกินเป็นของหวานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ อุ้ย น่ากินอ่ะ กินหอม อร่อย อุ้ย อร่อยอ่ะ อุ้ย อร่อย เฮ้ย เฮ้ย อร่อยเด้อ อร่อยเด้อ แล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะ นม นมเนี่ยเรียกว่าคุ้มสุดแล้ว คุ้มป่ะนะ ก็สำหรับคนที่ชอบกินนมนะคะเรียกว่าซื้อนมดีกว่าซื้อน้ำ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรากินนมแทนน้ำได้เลยนะที่นี่ เพราะว่าราคามันแบบ ต่างกันแค่ไม่แบบ 0. จุดไม่กี่ดอลเองนะคะ เดี๋ยวเอานมมาให้ดู คือนมที่ลี่ซื้อมานะคะ ชื่อว่า Model Dairy นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณที่ 3.63 ดอลค่ะ จริงๆมันเหมือนจะถูกกว่านี้นิดนึงนะ เพราะว่ารีบปัดเศษเมื่อวานนี้นะคะ ที่ซื้อไป ก็จะเป็นนมวัวนะคะ มันก็คือสุ่มซื้อมาอีกทีหนึ่งมันเขียนว่าวิตามินดีอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อมานะคะ ลี่ก็เตรียมแก้วเรียบร้อยแล้ว เป็นแก้วสตาร์บัคที่ห้องที่นี่เขาให้มานะคะ ลี่แกะนมไม่เป็นค่ะ บางคนก็ต้องแกะเป็นสามเหลี่ยมอะไรแบบนี้นะคะ ลี่แกะทุกมุมเลยค่ะ จริงๆอ่ะลี่กินไปแล้วแหละ <laughs> ตัวนี้นะคะ ฟินอะ บอกเลยว่าฟิน เอาเป็นว่าคุ้มละกันของในเซเว่นที่สุ่มมา4อย่างอร่อยทุกอย่างเลย อันนี้ไม่ได้พูดเล่น อันนี้พูดจริง ตอนแรกคิดว่าจะกินน้ำไอ้น้ำส้ม mango กินไม่ได้นะคะ แต่กินได้นะคะ ไอตัวมินิเนี่ยลี่คิดว่ามันน่าจะหวานแปลกๆ แต่เฮ้ยมันถูกปากนะคะ แล้วก็ตัวเซมิต้าเนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะเป็นขนมปังจืดๆนะคะ แต่ว่ามันเหมือนผสมพวกมันสำปะหลังหรืออะไรเข้าไปด้วยนะคะ มันเลยทำให้ขนมปังเนี่ยมันหวานนะ ไม่แน่ใจนะ อันนี้ลี่เมดเองนะคะ ว่าแบบมันสำปะหลังหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันใส่น้ำตาลแน่นอนนะคะ ก็อร่อยค่ะ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ ลี่ขอตัวไปกินก่อนนะ เช้านี้ลี่ก็จะกินพวก โจ๊กของประเทศไทยไปก่อนนะคะ แล้วก็จะกินตัวกะเพรากับขนมปังเซมิต้า แล้วก็กินน้ำส้มแล้วก็นมไปด้วย คือก็แค่นี้ก็ฟินแหละ อยู่ได้แล้ว รอดแล้ว1วันอ่ะ เอาจริง แค่นี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้นะคะ ว่าอยากให้ลี่ทำคลิปอะไร แล้วก็ ถามมาได้เลยค่ะ ลี่ยินดีตอบนะคะ อาจจะตอบช้านิดนึง แต่ตอบชัวร์ค่ะ บ๊ายบาย